กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะวันนี้มาอยู่ในช่อง เพียวทีวีนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวโทโดโรกินะฮะมาออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะ เอิมก็ขออภัยด้วยนะ เอิม ตัวไหน ตัวไหนอะตัวไหน เอออยู่ไหนฮัลโหล เฮ้ย ตาขวาเนี่ย นี่ครับโทโดโรกิถ้ายืนบนไหล่มันก็ เออมีน้ำแข็งแล้วก็มีไฟผมก็สลับสีกันเนาะ เดี๋ยว ผมจะลองเอาไปทดสอบดูเลยแล้วกันนะครับ โอเคแล้วก็มากันแล้วนะฮะ เรามากันแล้วแล้วเราก็จะเออ วางเออ วางทีน้อยก่อนแล้วกันนะครับ เอาปกติแล้วกันเนาะ ไม่ยากมากเกินไป ก็ เดี๋ยวรอ จะตัดตอนเดี๋ยวตัด ไปตอนที่ เงินเลยแล้วกันโอเคแล้วก็มีเงินแล้วนะฮะท่านผู้ชม เราก็จะวาง ตัวสีไว้ไหนเอ่ยไว้นี่แล้วกัน แล้วผมขอปรับเป็นร้านนะฮะทุกคน เอ่อ ปรับเปิดเอฟเฟกต์กัน มีเปลี่ยนเลย มันเป็นยังไงเอ่ย มันพ่นไฟเอ้ยมันจะพ่นไฟมัน ไม่ใช่มันไม่ใช่พ่นไฟมันเอามือชี้ไปตรงมอนแล้วมันก็ปล่อยไฟออกมานะฮะท่านผู้ชม แล้วก็อัพขั้นต่อไป นะดูสีดิ รวมแล้วก็สวยอยู่นะ ผมขออัพอีกหนึ่งขั้นเลยแล้วกัน ขั้นหนึ่งก็บวกระยะสิบนะฮะ วินัยการโจมตีไม่เพิ่มไม่ลดนะฮะ damage เพิ่มสามร้อยยี่สิบห้านะฮะ อัพไปเลย ก็ท่าเดิมฮะยังไม่เปลี่ยนแต่ damage เพิ่มขึ้นนะฮะ damage เพิ่ม
ไอชาติหมา ไอสัตว์ชิบโพงตายหาไอชาติหมาอีดอกทองช้างเย็ดมึงตกนรกไอ้เหี้ย
อัพขั้นต่อไประยะเพิ่มยี่สิบฮะถือว่าเยอะนะฮะ
ไอ้สัตว์
เพิ่มยี่สิบเลยเหรอ
ของเกาควยเหรอตัวเอง
วิธีการโจมตีไม่เพิ่มไม่ลดนะฮะ
คันควยโอ้ไอ้เหี้ยเอา
damage เพิ่มหกร้อยห้าสิบเยอะนะเนี่ยอัพไป อุ้ยวงกว้าง เอิม ค่าก็ยังไม่เปลี่ยนนะฮะ อัพขั้นต่อไปเพิ่มระยะสิบนะฮะวิธีการโจมตีก็ไม่เพิ่มไม่ลดอีกเช่นเคยนะฮะ เอิมแต่ damage ครั้งนี้เพิ่มประมาณพันเก้าห้าสิบนะฮะพลังงานโจมตีแล้วแถมเปลี่ยนค่าใหม่ด้วยนะ ปรับ มาเรามาดูกันค่าใหม่ของที่ มันเป็นน้ำแข็งอุ้ยน้ำแข็งเยอะเนี่ย อัพขั้นต่อไประยะบวกหนึ่งฮะ เอิมวิธีการโจมตีไม่เพิ่มไม่ลดนะฮะแต่ เอิมพลังการเอ้ย เอิมเขาเรียกว่าอะไรอะ damage เพิ่มสองพันหกร้อยเยอะนะเนี่ยอัพ ทางในการอัพก็พันห้านะฮะอัพไป damage ตอนนี้ก็ damage โทโรกิตอนนี้ก็ห้าพันเจ็ดนะห้าพันเจ็ดยี่สิบนะฮะ อัพขั้นต่อไปก็ระยะบวก หนึ่งระยะนะฮะวิในการโจมตีเพิ่มสองวินะฮะ เอิม damage เพิ่มพันเก้านะพันเก้าห้าสิบนะฮะเปลี่ยนท่าใหม่ด้วยนะฮะ ตังในการอัพก็ พันสามพันห้านะฮะ อุ้ยตีทั้งวงแล้วนี่ ธุรกิจตีทั้งวงด้วยนะฮะดู มันมันเอิมอันเนี้ยมัน น้ำแข็งก่อนแล้วมันก็ค่อยเอิมเอาไฟละลายน้ำแข็ง สวยนะ เอฟเฟกต์ก็ใช้ได้ ก็ไม่ก็ไม่ได้สวยอะไรมาก เอิม เอิมอัพขั้นต่อไปก็ระยะบวกหนึ่งนะฮะ วิธีการโจมตีไม่เพิ่มไม่ลดนะฮะ เอิม damage เพิ่มสองพันหนึ่งร้อยนะฮะอัพไปเลย เอิม damage ตอนนี้ก็เก้าพันเกือบหมื่นแล้วนะ วิในการโจมตีตอนนี้ก็หกวินะฮะระยะหกสิบแปดแล้วนะฮะยังอัพยังอัพไม่ตันนะเนี่ย อัพขั้นต่อไปก็ ระยะบวกหนึ่งวิในการโจมตีบวก ไม่บวกฮะวิในการโจมตีไม่เพิ่มไม่ลดนะฮะ ส่วน damage เพิ่มนะสองพันสองพันสามนะฮะ เงินในการอัพก็สองพันละอัพไป ก็ damage ก็เป็นหมื่นสองแล้วนะ ทุกคนแล้วอย่างนั้นอัพขั้นต่อไปก็ บวกระยะหนึ่งนะฮะวินาการโจมตีไม่เพิ่มไม่ลดนะฮะ ส่วน damage ก็เพิ่มสองพันหกร้อยนะฮะ เงินในอาการอัพก็สองพันห้านะฮะอัพไป ก็อัพตันแล้วนะฮะแปดพันนะฮะอัพตันแปดพันนะฮะ วินาการโจมตีก็หกวินะฮะระยะเจ็ดสิบกว้างนะ เออกว้างเลย ส่วน เออพลังการโจมตีก็หมื่นสี่นะฮะก็เหมาะสำหรับ มือใหม่แล้วมือเก่าที่ต้องการตัวแช่แข็งนะฮะก็ตัวนี้ก็เหมาะนะฮะ เหมาะกับคนที่อยากเอาไปแช่แข็งตัวนะ เออลืมบอกไปเลยตัวนี้ติดปืนด้วยนะ แต่เอิม มันยังเลือดมอนมันยังน้อยแล้วเอิม damage อันนี้มันเยอะนะ ที่แอนมาแล้ว ดี ดีแอมาแล้ว วางไว้อย่างนี้แล้วกัน เอิม ส่วนเอิมคลิปวันนี้ก็ มารีวิวโทโดโรกินะฮะ ส่วนคลิปวันนี้ก็เอิมบายนะฮะ เจอกันไลฟ์หน้าหรือเอิม คลิปหน้านั่นเองนะฮะ บายบายนะฮะ เสียงวันนี้อาจจะเบาไปหน่อยนะ หรือดังก็ไม่รู้ฮะ ไปละบาย